นางจะมีแบบเฮ้ยวันนี้เธอเหนื่อยไหมอยู่ๆเขาใส่ใจกูเลยอ่ะเธอเหนื่อยเปล่าเอาน้ำไหมแหมปกติไม่เคยให้น้ำเธอแปลกๆอ่ะเฮ้ยแปลกอะไรเรารักเธอปกติเลยอ่าแปลกยิ่งกว่าเดิม ก่อนอันนี้ที่ยังไม่ได้เป็นคุณสาเนาะคุณไนท์นะได้ครับพี่ครับคุณไนท์ครับนอน
เออ
นอนในไลน์ตื่นในจี
เราจะเห็นไงว่าออนไลน์อยู่
ถูกต้องเธอยังไม่หลับเหรอเฮ้ยเราตื่นมาฉี่
<laughs>
เธอว่ารีบเธอว่ารีบอ้วนขึ้นไหมไม่ไม่ไม่เธอว่ารีบหน้าใสไหมวันเนี้ยปกติปกติได้ยังไงเนี่ยกูซื้อครีมกูทาหน้ามาเมื่อคืนเฮ้ยกางเกงยีนซื้อใหม่เหรอเออสวยดิกางเกงยีนสวยไม่ใช่กูด้วยเขาไม่น่าเบื่อ
ยังไงอะ
จะมี sex appeal อะไรหรืออะไรบางอย่างที่มันแบบเออไม่เบื่อก็ได้อะไรเงี้ยเซ็กซี่เซ็กซี่
อีกเรื่องหนึ่งชอบโกหกว่าเสร็จโกหกว่าเสร็จฝากกดไลค์กดแชร์รายการมนุษย์ที่เรียกว่าผู้ชายและกด Subscribe ที่ช่องอโศกมนตรีด้วยนะคะมาค่ะมนุษย์ที่เรียกว่าผู้ชายวันนี้เราจะมาเมาผู้ชายของคุณลิลลี่ภัณฑิลาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ย I'm good
How are you เป็นยังไงบ้าง
happy มากเลยที่ได้มารายการนี้
เพราะว่า
อยากมาผัว
อย่ามาผัวมันเป็นเรื่องปกติทุกคนเขาก็อยากรู้เหมือนกัน
ไม่ใช่เลย อ่าได้เลย
ว่าบรรดาสามีหรือว่าบรรดาผู้ชายทั้งหลายเนี่ยเป็นเหมือนกันไหม
ของเราเป็นยังไง อ่ะได้
คุณชินเนี่ยเขาเป็นคนที่ใครๆเห็นก็คือเขาอิจฉาเธอ
ทำไมอ่ะแม่
คือแบบว่าชินเขาดูแบบว่าเอาใจใส่ใจ
มันดูเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
จนแบบเออทุกคนก็อิจฉา
หรอ
แล้วจริงๆมันมีเรื่องปวดหัวไหม
ทุกวัน
ทุกวันเนาะ
คือเรื่องหยุ่มหยิมของผู้หญิงผู้ชายมันจะมีอยู่แล้ว
เออ
มันจะมีความน่าลำไยอยู่อะไรบางอย่างที่มันแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเรื่องแรก Are you ready? เรื่องที่ชอบโกหกว่าเสร็จโกหกว่าเสร็จมันเป็นยังไงเรื่องนี้คือยังไง
ไม่ใช่อย่าคิดไปไกลนะที่บอกว่าบอกว่าเสร็จอย่าคิดไปไกลนะคุณผู้ชม
อ่ะคือ
คือสมมติว่าเบบีเสร็จหรือยังจะออกแล้วนะเสร็จแล้ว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 เธอเสร็จแล้ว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 นอนอยู่เสร็จแล้ว
อ๋อคือแต่งตัวเสร็จหรือยัง
จะออกจากบ้านหรือยังอาบน้ำเสร็จหรือยังตื่นหรือยังเสร็จแล้วเธอเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ นอนต่อ
ตอนต่อเหลือสักพักนึงเราออกมาแล้วเราเปิดประตูแล้วเราเปิดประตูแล้วไม่นั่งขี้อยู่แต่เปิดประตูห้องน้ำไม่ได้เปิดประตูออกจากบ้าน
มันจะมีนะประเภทเนี้ยที่แบบออกแล้วออกแล้วฉันได้ยินเสียงเธอยังไม่ออกหรือกดชักโครกอยู่เงี้ย
ไม่แล้วอีนี่ไม่แล้วอีนี่รู้นี่นี่พูดเลยว่า
อ๋อเธอรู้ตลอด
รู้ตลอดนางบอกว่าเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่บนรถแล้วเสียงไม่ได้อยู่บนรถไม่ได้ยินเสียงรถไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทรถไม่มีเลยฉันว่าแกอยู่ห้องน้ำไม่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 
อ๋อก็ไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับ
แต่บางทีอาจจะแบบเออรถมันเงียบอยู่ในซอยที่มันยังไม่
แม่ไม่มีทางเงียบกริบไม่มีทางเงียบกริบไม่มีทางเสียงกล้องแม่เข้าใจปะมันไม่มีทางเสียงกล้องมันเป็นไปไม่ได้เออพี่ชินก็แบบโอเคโอเคสักพักหนึ่งสิบนาทีผ่านไป
เออ เช็คอีกรอบเหรอเออ
อืมเธอเธอรออยู่นะเสร็จหรือยังเฮ้ยเฮ้ยเรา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 ถึงแล้วเว้ย
อ๋อเสียงเข้มแล้ว
ถึงทางด่วนแล้วพูดไม่ พูดไม่หมด ถึงแล้วแต่ถึงทางด่วน
แล้วเขารู้ไหมว่าเรารู้
รู้แต่เขาก็จะพูดอยู่อย่างนั้นจะเอาให้ได้
ดังนั้นก็ คือผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าไม่ค่อยผิดอ่ะมันจะไม่ยอมรับผิดป่ะมันฉันฉันไม่ผิดฉันออกมาแล้วนะแต่ฉันอยู่หน้าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
คือขอให้ได้เถียงเนาะ
เออ
ก่อนอันนี้ที่ยังไม่ได้เป็นคุณสาเนาะ
เออ เออ
คุณไนท์นะได้ครับพี่ครับเบบีครับคุณไนท์ครับอ่าสักพักหนึ่งนอน
เออ
นอนในไลน์ตื่นในจี
นั่นไงเราจะเห็นไงว่าออนไลน์อยู่
ถูกต้อง
มันจะเป็นสีเขียวขึ้นมาค่ะ
ถูกต้อง
อืม
และนี่ก็แบบเธอยังไม่หลับเหรอ เฮ้ยเราตื่นมาฉี่ฮ่า
<laughs>
ปวดฉี่อยู่อย่างนั้น
คือนางก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจจะโกหกอะไรหรอก
ไม่ได้ตั้งใจแต่คน
ก็พูดปัดปัดไปงั้นไม่ให้โดน ด่า
feel white lies อะ
อ่า
คือว่าแบบเป็นโกหกให้แบบว่าให้เมียสบายใจแต่เมียจับได้ ประเด็นอะประเด็นว่า
เออเธอโกหกฉันไม่ได้หรอก
ใช่พวกเราเป็นมนุษย์เมียที่รู้นะ
แต่ฉันไม่รู้แต่ฉันไม่รู้
หนู หนู
ของฉันน่ะเนียนจริง
จริงเหรอ
เออเนี่ยแล้วคนที่โกหกคืออีนี่
จบ
<laughs> มีนะบางทีแบบว่าออกจากบ้านแล้วออกจากบ้านแล้วนี่ชอบโดนด่าเพราะเป็นคนที่ช้า
อ่า
จนมันจับได้ทีเนี้ยเวลาไม่เสร็จแบบแต่งตัวไม่เสร็จอ่ะฉันวิ่งขึ้นรถนะเพื่อที่จะบอกว่าอยู่ในรถแล้ว
อืม อ่าไอ้อัน
แล้วเสร็จแล้วอ่ะเดินออกมาแต่งตัวต่อ
อันนี้ลี่ก็เป็น ไอ้อันนี้ลี่ก็เป็นอันนี้ลี่ก็เป็นแต่ลี่ไม่บอกเขานะทริคเนี้ยคือเขาจะบ้าคือคือแบบว่าชุดนี้เราก็ใช้ประจำ
แล้วเวลาที่โดนจับได้อ่ะ
อืม
แล้วเขาแก้ตัวไหมเขาแก้ตัวยังไงบ้าง
เขาไม่แก้ตัวเขาเออเออไม่พูดแม่งละ ชิลชัดออก
ผู้ชายเป็นอย่างนี้ปัดปัดปัดโมโหกบเกลื่อน
เออไม่พูดแม่งละปัดแล้วเออแบบเออ ถูกโอ้
ไปเอ้ยเอ้ย คือแบบ
ทำไมต้องเล่นใหญ่
เออเล่นใหญ่ทำไมอ่ะก็ก็แค่ทักเฉยๆ
เล่นใหญ่ทำไมอ่ะก็แค่ทักเฉยๆ feel feel แบบว่าโมโหกลัวรีบว่าอ่านแน่
เออเรารู้เลย
เรารู้เลย
มีการปวดหัวอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นั่นคือเวลาจะไปไหนจะขอแต่ว่าเวลาขอเนี่ยพูดอ้อมโลกมันเป็นยังไง
อ่าใช่ เพราะปกติเวลาเรารีบไปหาเพื่อนเธอเรารีบไปหาเพื่อนนะโอเค
เออเราก็ตรงตรง
เราตรงๆแต่นางจะมีแบบแอคก่อนเฮ้ยวันนี้เธอเหนื่อยไหม อ่าพี่ปกติละ
<laughs> ใส่ใจ
อยู่ๆเขาใส่ใจกูเลยอ่ะเธอเหนื่อยเปล่า เอาน้ำไหมแหมปกติไม่เคยให้น้ำ แต่ลี่ก็แบบเธอแปลกๆอ่ะเฮ้ยแปลกอะไรเรารักเธอปกติเลยอ่าแปลกยิ่งกว่าเดิม แปลกยิ่งกว่าเดิม เอ้ยเราก็แบบ
<laughs> จะเอาอะไรจะทำอะไร
จะถูกต้องรีบว่าอ่ะโอเคจะขอไปที่นี่ใช่ไหมจะไปหาเพื่อนคนนี้ใช่ไหมพูดมาตรงๆสิ
อ๋อรู้เลย
รู้เลย
ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เหรอ
ถูกต้องพี่ถึงว่า
เออเลิศ
ก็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 เราเห็นว่าวันนี้เธอเธอเธอติดอ่างเลย อยู่อยู่ติดอ่าง
แสดงว่าที่ผ่านมาอาจจะแบบเคยไม่ให้ไหมหรือว่าไปแล้วมันมีการโมโหหรือเคยมีทะเลาะอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยเลยคือนี่เป็นคนที่อยากพี่อยากจะไปไหนไปเอาไหนไปแต่คือเขาจะเป็นคน
แล้วกลัวอะไร
เขาจะเป็นแบบว่าถามเราก่อนทุกครั้ง
อาจจะใส่ใจความรู้สึกเรามาก
ถ้ามองเป็นข้อดีก็ได้นะแต่คือแบบว่ามองเป็นอีกข้อนึงคือแบบมึงตรงๆอย่าอ้อมคือไม่ต้องอ้อมโลก
ๆพี่ก็แอบเป็นแบบเหมือนโรคจิตอย่างหนึ่งคือเวลาเขามาขอตรงๆอ่ะฉันก็จะแบบมีอารมณ์แบบนี้อย่างนี้แต่เวลาเขาพูดอ้อมฉันก็ก็มันมันไม่พูดตรงๆเลยมันไม่พูดตรงๆเลยถ้าพูดตรงๆฉันก็ให้ไปแล้วเอออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะฉันไม่ใช่
เออ คือ ไม่อันนี้คือมนุษย์เมียเหมือนกันนะ เออนิดนึงเนาะ
อยากแบบอยากมีอำนาจอะ อะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่เราอยากเราอยากจะสวยอะเราจะแบบเธอขอเราโอเคเว้ยแบบเข้าใจปะเออเป็น feel
เออ เออ
เดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยวไป hang out กับเพื่อน
โอเค ได้
จริงไหมเนี่ย
อืมจริงๆ have fun
กูยังไม่เมากูยังไม่กลับ
เบส ออกไปสภาพไหนกลับมาสภาพนั้นนะ
โอ้ไม่ไปละ
อ้าวทำไม
แล้วเวลาแบบขอแบบเคยไหมแบบเวลาจะซื้อของหรือแบบอยากได้อะไรเขาต้องมีการขออนุญาตกันไหมหรือมีการบอกไหมหรือว่าต่างคนต่างซื้ออะไรได้เลย
ต่างคนต่างซื้ออะไรได้เลยหรือบางครั้งลี่ก็แบบรู้ว่านางชอบลี่ซื้อให้เลย
เออ ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นอย่างนี้นะ
อืมอืม
เวลาผู้ชายอยากได้อะไรเราเราให้อ่ะ
เราซื้อให้เลยเลย
แต่พอเราแต่เธอน่าจะพอฉันจะซื้ออะไรอ่ะมันมันยากเย็นจังวะ
มึงซื้อมาหาป้ามึงเหรอเนี่ย ซื้อเนยมาเนี่ย มึงซื้อมาแล้วอีโง่อีโง่
พอฉันจะซื้ออะไรอ่ะมันมัน ยากเย็นจังวะ
ไม่ของลี่นะซื้ออะไรไม่เคยขัดซื้อซื้อถ้าเยอะเกิน
อ่า อ่าจะเริ่มละ
เฮ้ยอาทิตย์นี้เยอะนะ
อ่า
อ่าอาทิตย์นี้แบบเออเขาเป็นคนขนพัสดุมาให้ลี่ไงทุกครั้งไงแล้วพัสดุอ่ะ
มีการเตือนมีการเตือน เขาจะเห็นหมด
เขาจะเห็นแล้วเขาขนมาทีเขามันปิดหน้าเขาไงอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันเธอปาไปละหกแล้วลี่บอกเฮ้ยเธอทำไมเธอต้องห้ามลี่ด้วยลี่ทำงานเลยอุ้ยเราไม่ได้ห้ามเธอเลยแต่เบาๆหน่อยเอ้า
แต่เขาก็ให้เราซื้อแหละ
เขาก็ให้เราซื้อ
อ่ะ อีกอันหนึ่งคืออิจฉาใช่ไหมคนชอบอิจฉาอีกอันหนึ่งคือเขาเรียกว่าคู่รักสาย support
อ่า
support กันและกัน
อืม
ชินเขาก็ support ลิลลี่ทุกเรื่อง
อืม literally ทุกเรื่องนะทุกเรื่อง
เนาะช่วงนี้ยิ่งทำงานเยอะ
ใช่คือเขา
เป็นยังไงบ้าง
มันจะมีวันที่แบบเราไม่ไหวอะเราเหนื่อยมากบางทีบางบางวันเราร้องไห้หนักมันเหมือนเราโฮเราแบกทุกอย่างเยอะมากอะไรเงี้ยบางทีมันล้มไปแล้วมันร้องอย่างเงี้ยพี่ก็จะโอเคเนี่ยเมียกูมาละ
อืมอืม
ของจริงละเขาจะรู้เลยว่าแบบเขาต้องเข้าชาร์จ
เราจะเริ่มไม่ไหวแล้ว
ใช่มันคือสัญญาณที่บอกว่าเออกูไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขามีวิธีคือเขาเลยไปจัดการให้เราหมดเลยหลังบ้านคุยกับผู้ช่วยเราตัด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 อะไรเงี้ยแต่คือเอ็นดูผัวเหมือนกันนะคือแบบผัวเป็นคนผัวเป็น
อ่าฮะอ่าฮะ
he's a doer อะคือเขาเป็นคนทำอะแต่เราพวก plan อะแล้วพอผัวไป
เราเป็นพวกที่แบบคิดวางแผนอย่างงี้แต่ถ้า
organize plan อะ
make it happen อ่ะจะเป็นชินใช่ไหม
ใช่ ใช่คือแล้วเวลาพี่ชินไป plan ให้เราอะคือเราขอบคุณนะที่เธออยากจะช่วยเราอะแต่ไม่ต้องไงคือเพราะว่า
อยากทำเองเหรอ
ไม่ใช่คือ plan เราไม่เหมือนกันอะ
อ๋อ
คือเราขอบคุณเธอมากๆเลยแต่คือแบบ baby เอาอย่างนี้ดีกว่านะแบบ
คือหวังดีเออคือ
หวังหวังดี
เออ
กูพอกูร้องไห้เสร็จปุ๊บเหมือนกูมาร้องไห้ใหม่อะแบบว่าเอาอี เอาก็ก็เลยว่าแม่ก็เลยบอกว่าเอารอ plan โอเคก็ได้หันไปอ่ะมึงมาประชุมใหม่ทำใหม่อะไรเงี้ย
แล้วเขารู้ไหม
เราจะไม่ให้ให้เขารู้
น้องเดี๋ยวเขาเสียใจ
ละใช่แล้วไม่ไม่ไม่ตอนนี้น่าจะรู้ละ ออกไปน่าจะรู้ละตอนเนี้ย
แต่มัน support กันและกันตลอดเลยลิลลี่ก็เป็นฝ่าย
ทุกอย่าง
support เหมือนกัน
ทุกอย่างคือพระชินสละ
ว่าเขาจะทำอะไรเขาคอนเสิร์ตเอยแบบเพลงเอยอะไรของเขาอ่ะ
จะมีหน้าหนูอยู่ทุกที่เพราะว่า feel เชียร์ผัวอยู่ข้างๆ ทุกที่ everywhere ชินก็คือมิลลี่เลยอ่ะทำบริษัทไลฟ์ทำอืม
แล้วเธอ support ยังไง
ก็คือผัวขึ้นไลฟ์ปุ๊บอีเมีย F แล้วอ่าไม่ใช่ผัวเดินมาก่อนเธอนี่นี่มีของเยอะเลยราคาดีมากเธอลองดูสิลองดูราคาดูเธอลองกดสักสองสามตัวกูคิดในใจเออ แม่ดันอีกแล้ว
เออ
อ่ะ F F F เสร็จปุ๊บ F จริงๆนะไม่ได้
อืม
F หลอกนะเพราะว่าใคร
เออ
F เราจะมันจะมันมันจะมีเรื่องขึ้น
มันจะเห็นเออ
แล้วส่งจริงๆพี่ชูว่าเธอ F จริงเหรอก็บอกแล้วไงว่าสาย support
เออแล้วส่งแบบไอ้ของขวัญอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อไม่อาจจะไม่แล้วแล้วเราส่งไม่เป็น
แต่ผู้ชายเป็นอย่างนี้นะคือเธอแบบไม่ว่าเราจะคบกันนานแค่ไหนหรือเราจะเป็นสามีภรรยากันแล้วเธอต้องคอยชมผัวเขา ชม
ต้องชมเขาอันนี้เรื่องจริงนะเว้ย
เฮ้ยเก่งหล่อจังเลยไอ้วันนี้หล่ออุ้ยใส่เสื้อนี้ดูดีอุ้ยตายแล้วขาสูงไอ้สูงขึ้นหรือเปล่าเปล่ากูเตี้ยลง
เลย ถูกต้อง เออใช่เปล่าเปล่า
อะไรอย่างนี้เนาะปะ
เปล่าจริงๆ
เฮ้ยใส่นี่เฮ้ยตัดผมมาใหม่ฉันไม่ชอบเลย
ทำไมชอบเลยแต่คือหล่อจังเลยอะ
เออคือมันต้องคอยชมอะถ้าไม่ชมเขาเดี๋ยวเขาจะไปหาคำชมจากที่อื่น
เออ
ต้อง support ต้องมา support
อันนี้แต่นี่คือ trick อย่างหนึ่งนะ
แล้วมันช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเขาด้วยเนาะอ่า
ถูกต้องอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
แต่เขาเองก็ชมลี่เหมือนกันเขาชมอะไรชมจนแบบตกใจอ่ะ
ก็ชม คือตอนนั้นก็นั่ง
เขินเหรออะไร ยังไง
คือตอนนั้นก็คือนั่งกันอยู่แล้วแบบ แล้วว่าเธอเซ็กซี่ขึ้นว่ะว้าอีนี่ก็
อุ๊ย
กูก็เหมือนเดิมนะ
ปกติเป็นคนชมไหม
เขาเป็นคนชมชมแค่ว่าเฮ้ยแบบนี้แบบนี้สวยเฮ้ยแต่งหน้าดีก็แค่นั้น
อ่าอ่าก็มี
เซ็กซี่นี่ไม่เคยได้ยินออกจากปาก
แล้ววันนั้นเราเซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่อะไรแม่หนูเสื้อยืดขาดขาด
เขาชอบแบบนั้นเขาชอบแบบนั้นผู้ชายชอบให้ผู้หญิงแต่งตัวแบบง่ายๆ
แล้วหนูว่าเซ็กซี่อะไรอะ เรียกว่าแบบกูก็เหมือนเดิมนะเรียกว่า
ไม่เกิด
เรียกว่าอะไรอะ baby เซ็กซี่อะไรอะพูดพูดอีกพูดอีก พูดอีกอยากฟังพูดอีก
เหมือนเหมือนไม่ชอบแต่แบบอะไรนะ
อ่าอะไรนะเขาบอกว่าไม่เซ็กซี่ทาง
อ๋อ โอ้ยิ่งกว่าเดิมอีก
เราเรียกแบบสมองเราก็อืมเรียกว่ามันยังไงต่อสิพูดสิเนี่ยมันยังไงต่อ เขาก็เลยว่าไม่เรารู้สึกว่าแบบว่า คือเขาเขาบอกว่าเขาเห็นการเจริญเติบโตของเรามาแบบเป็นสิบปีแล้วตั้งแต่แบบสิบเก้าเลยตอนนี้เราแบบ
เออ
สามเอ็ดแล้วอะแม่แล้วแบบว่าเขาก็บอกว่าแบบมันเวลาอยู่ดีไซน์อะไรหรือเวลาแบบคือตอนนี้เราเป็น
อืม
คุมพนักงานหรือว่ามีบริษัทของตัวเองเนี้ยคือทุกอย่างมันคือแบบ
อืม มันดูเซ็กซี่
มันดูเฉียบขาดมันดูมันดูแบบอะไรแล้วนี่ก็บอกว่าเฮ้ยเธอชอบเราที่ความคิดเหรอ
เออ นะ
ทำไมแต่งตัวสวยจังเลยอะ เธอเป็นผู้หญิงที่แบบสวยครบทุกอย่าง เหมือนตกลงมา เธอเจ็บไหมตอนที่ตกลงมาจากสวรรค์นางฟ้าตกลงมาป๊อก
แล้วถ้าสมมติว่าคำชมคำอะไรพวกนี้หายไปอ่ะจะมีแบบเดี๋ยวนี้ไม่ชมเลยนะหรือแบบมีความหงุดหงิดไหม
ไม่ไม่มีคำว่าเดี๋ยวนี้ไม่ชมเลยนะแต่จะมีคำว่าแบบเฮ้ยห่างเหินว่ะ เป็น feel นี้มันเป็นเฮ้ยเดี๋ยวนี้ห่างเหินละคือห่างเหินอะไรอยู่ด้วยกันตรงนี้
เธอเธอ อ่า
ไม่ไม่ไม่แบบเธอว่ารีบเธอว่ารีบอ้วนขึ้นไหมไม่ไม่ไม่
เธอจะหา
แล้วนะหา
อะไรก็ได้ ปูทางให้แบบชมฉันหน่อย
หาเธอว่ารีหน้าใสไหมวันเนี้ยปกติหืมปกติได้ยังไงเนี่ยกูซื้อครีมกูทาหน้ามาเมื่อคืน
อยากให้ชม
สุดท้ายก็แบบอ๋อโอเคโอเคเฮ้ยกางเกงยีนซื้อใหม่เหรอเออสวยดีกางเกงยีนสวยไม่ใช่กูด้วย เป็น feel คุณแม่เข้าใจยังเขาไปเขาเขาไปอืมพี่ไปหมดอืม
คือผิดอ่ะ คือผิด แต่คำแต่ชมมาตลอดอ่ะ
แต่โทรมาเออ
ตลอดนี่กี่ปีแล้วนะ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดปีเขาก็เสมอต้นเสมอปลาย
พี่ แต่แต่พี่ชิมต้องพูดอย่างเดียวเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายจริงๆแล้วมากขึ้นทุกวันอันนี้ต้องให้
เออ
อืมคืออันนี้คือแบบว่า
นี่มันไม่ใช่เมาผัวนี่มันอวดผัว
คือนางจะมีความแบบไปทำงานแล้วนะอ๋อว่ะแล้วก็ไปทุกข้างหัวกูบ้างอ่ะเนี่ยช้ำแล้ว
เออ แต่มันน่ารักด
แต่มันน่ารักแต่มันโอ้แต่พี่ทีเขาหวานอะแม่
ี เขาเพิ่งจะเป็นคือไอ้ที่คบกันก่อนหน้านี้ฉันคือคอยพยายามที่จะแบบคว้าหาคำชมอ่ะใช่ป่ะเก่งไหมเขาเก่งไหมเก่งไหมสวยไหมคือพยายามพูดอ่ะเออคือเขาเป็นคนไม่เขาเป็นผู้ชายผู้ชายเมื่อก่อนอะนะแต่เดี๋ยวนี้
เอาเหรอ หรอจริงเหรอ อ่า
เฮ้ยชมจะชมจนแบบ มันเริ่มไม่มีความหมายแล้วชมเลย <laughs> ชมจนแบบสวยเนาะวันนี้แบบอืมแต่แต่มันจะมีทุกครั้งสมมติว่าเขาว่าจะแต่งหน้าข้างล่างใช่ไหมแล้วแบบแต่งหน้ากับช่างเสร็จแล้วจะค่อยเดินขึ้นมาแต่งตัวทุกครั้งที่เปิดประตูมาเขาจะอุ้ยวันนี้สวยจังวันนี้
อ่า
มันก็จะมีรู้ว่าแบบอันไหนที่เขาชมจริงกับอันไหนที่เขาชมแบบเพื่อ
อันไหนที่
support ไปอย่างนั้นน่ะ
อ่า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 
เอออันเนี้ยเขาก็จะชมว่าอุ้ยวันนี้เซ็กซี่จังอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ซีดูหลงพี่มีเหอะหลงยังไงหลงอย่างนั้นคือแบบในสายตามันดูรักอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเป็นไงบ้างคะ
สวยอ่ะ หิวหิวด้วยอะ
แต่เขามีนะถ้าช่วงไหนที่แบบพี่กินเยอะอ่ะเริ่มละเริ่มขึ้นน้ำหนักขึ้นละ มันก็จะไม่พูดโดยตรงนะมันก็จะแบบว่า
เหมือนกัน
แต่ก็แบบช่วงนี้กินเยอะไปหรือเปล่า
อืม
ชอบกินตอนกลางคืนแบบเวลาทำงานเสร็จเครียดกินเนี่ย เฮ้ยไม่กินแล้วมั้ง
อืม
ฉันก็จะหงุดหงิดทำไมจะกินไม่ได้ฉันเครียดนะฉันทำงานนะฉันกินไม่ได้
เออ อ่าเออเออเออ
แต่แต่จะรู้เลยเวลาใส่อะไรแล้วมันจะเริ่มอึดอัด
อึดอัดอ่า
แล้วเราก็จะเป็นคนบ่นเอง
ใช่ถูกต้อง
แล้วมันก็ก็เนี่ยก็ตอนนั้นก็พูดแล้วนี่อ่าก็คือให้เราบ่นออกมาเอง
อ่า เสริมเลย ของพี่จะพูดของหนูเดินเข้ามาเลยอืม
อ๋อเหรอ
อืมโอ้ ยหนักกว่าพูด
เยอะ
นี่ว่าทำไมอ่ะ เฮ้ยมันเนื้อมันเยอะมากเลยใช่ปะเฮ้ยทำไมรีอ้วนขึ้นเนี่ยพูดมาตรงๆรีอ้วนขึ้นเฮ้ย
จริงเหรอ
เราแค่เราแค่บอกว่าผิวเธอนิ่มมากนิ่มแปลว่าอะไร
เออ
กูไปต่อเลยกูไปต่อย้วยเลยมันเรามันจะวีนขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติอะ
อยู่ไว้เลย มันก็จะวีนแล้วชินเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ให้ลิลลี่เป็นที่หนึ่งเสมอคนแรกเสมอ
ก็คือเหมือนอย่างเช่นเวลาเราแบบว่าเหมือนตอนนั้นเรามันมีเหตุการณ์ที่แบบเฮ้ยเราไม่ไหวแล้วแล้วแบบเขารู้ว่าเราไม่ไหวจริงๆเราเรา
ในเรื่องการทำงาน
มันมันเครียดมากด้วยอะไรหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็เหมือนแบบนางต้องมีประชุมแต่นางแบบขอแบบ
หยุดประชุมเลยเหรอ
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดแต่คือมันจะมีช่วงแกลบที่ว่างสองชั่วโมงแต่คือแบบไอ้สองชั่วโมงเนี้ยลี่รู้เลยว่าพี่ชินเขาต้องแบบว่าไปเตรียมตัวอะไรอย่างงี้ก่อนใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ให้เราเลยชั่วโมงเต็ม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 เลยก็ให้เราแบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม
calm down ที่สุดเธอปล่อยใจนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวอันนี้เราคุมแทนเธอก่อนนะเธอไม่ต้องห่วงเธอปล่อยไปก่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
So you're doing the right thing. You need to take care of your health as well. You're welcome, babe.
I love you too ครับที่รัก
คือพี่ชินบางคนเป็นเป็นเหมือนแบบบางครั้งเป็นเหมือนพ่อเพราะเขาชอบสอนไม่ได้แบบสอนแบบดูต้องเป็นอย่างนี้แต่ไม่คือสอนให้แบบส่วนใหญ่สอนเรื่องความคิดใช่ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนแนะนำอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ซึ่งก็เป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วเป็นคู่ที่แบบเหมือนโตมาด้วยกันเนาะดังนั้นชินเขาก็จะคอยแบบเหมือน
โตมาด้วยกัน
guideline ให้อ่ะ
ใช่ใช่ support คือ support กันจนแบบมันไม่ต้องพูดกันแล้วคือมองตาก็รู้ใจละตอนเนี้ย
แต่มันก็ดีนะคือพอเราแบบเหมือน เหมือนเหมือนคนเนี้ยคือรู้จักเราดีที่สุดอะแล้วถ้าเรามีไอ้คนนี้อยู่อะมันก็อุ่นใจอะ
อืม อุ่นใจจริงๆอืม
อะถ้าให้ชมแบบชมแบบชมแบบข้อที่แบบรักที่สุดสักสามข้ออะมีอะไรบ้าง
เฮ้ยอะไรวะ
เพราะมันมีทุกอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่คือแล้วมันคิดไม่ออกเลยแล้วนึงนะ
ไป ไม่มีอะไรไม่ดีเลยเหรอเออ
อันแรกก่อนนะรักรักความขยัน
อืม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 
อ่ะอันนี้รักความขยัน สองคือเขาไม่น่าเบื่อ เขาทำให้เรา เขาทำเขาทำ
ยังไงอะ
เขาทำให้เราแบบเราไม่เบื่อเขาอะมันจะมีอะไรสักอย่างแบบถึงแม้ว่าหันไปปุ๊บ มันอารมณ์มันอารมณ์เบื่อมันหายไปเลยอะค่ะคือมันแบบมันมันมีแต่ที่มันแบบ
เราจะรู้สึกอ่ะแต่พอเราหันไปแล้วเจอเขา
มันจะเป็นแบบคือจะมีเขาจะมี sex appeal อะไรหรืออะไรบางอย่างที่มันแบบ เออไม่เบื่อก็ได้อย่างเงี้ยอ่าเป็น
เออ
feel
เขินอ่ะ
แล้วแบบแล้วยิ่งเวลาไปเที่ยวกับนางหรือไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลามีเพลงมีเพลงอะไรมาแล้วเวลานางเป็นตัวเองแบบ
เอ้ย
you know
เวลาขึ้นเวทีหรือร้องเพลงอะไรของเขาเหรอ
อ่าเออมันเซ็กซี่เซ็กซี่ว้า
อ่า อ่าแต่ชินเขาก็จะมีความเนาะมีความแบบองค์อะไรของเขาก็ไม่รู้ว่าเวลาเขาร้องเพลงเขาจะมีความ
ใช่มันจะมีความแบบ
ด้วยความที่เขามีความมั่นใจในตัวเองด้วยเวลาเขาขึ้นอ่ะ
ใช่มัน
มันเลยดูแบบอืม
อ่าอะไรแบบนี้แล้วอย่างนึงคือ อันสุดท้ายเรียกว่าเป็นความที่ว่า เหมือนเสมอต้นเสมอปลายความสายตาที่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 เรามีที่เวลาเขามองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอ่ะอันนี้แหละสามข้อที่แบบว่าเออเหมือนมันไม่เคยเปลี่ยนไปเลยจริงๆอะไรเงี้ย
เวลาเขามองเรา แต่ในเรื่องสำคัญเนาะถ้าเราอยู่ด้วยกันอ่ะเราจะรู้เนาะสายตาเวลาเขามองเราเราจะเริ่มแบบอีนี่มันไม่มันไม่รักเราแบบว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเฉยชาหรือความอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ายังรักกันอยู่นะ
อืมอืมเหมือนเหมือนเปลี่ยนไป ใช่ถูกต้องอืม
อุปสรรคอะไรคืออะไรมาเหอะคือมันผ่านไปด้วยกันได้
มันผ่านไปได้หมดเลย
อะไรก็ได้ถ้ายังรักกันอยู่แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งคือแบบหมดรักอ่ะมันก็ไม่รู้จะสู้ไปเพื่ออะไร
ถูกต้อง มันมันทำอะไรไปก็เท่านั้น
เออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมความหวานให้กันและกันตลอด
ถูกต้องถูกต้อง
นะคะทุกคนชอบถามอะว่าแบบเอ้ยทำยังไงให้รักกันตลอดจริงๆมันต้องรู้จักคนของเรา
ลี่ลี่รู้สึกว่า you have to know how to handle your guy อะ
That's what I said. That's what I said. เออ
คือที่รู้สึกว่ามันคือ you ต้องรู้จักผู้ชายของ you ดีที่สุดและ you ต้องรู้ว่า you จะเอ่อมีวิธีคุยวิธีการสื่อสารกับผู้ชายของของ
อืม
you ยังไงถ้า
อืม
you ไม่รู้คือจบละ
อืม
นี่รู้สึกว่าเรื่องนึงคือระบบความคิดของของผู้ชายของคุณอ่ะคุณต้องคุณต้องรู้ไว้ว่าเขามีความคิดยังไงและความเข้าใจมันต้องเข้ามันต้องเข้าใจกันนี่รู้สึกว่าความรักอย่างเดียวมันไม่พอ
ใช่ อืมใช่
อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างเขาอย่างเงี้ยเขาก็มีวิธีที่จะ handle เราเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแบบว่าเราต้อง
น่าใช่
handle เขาอย่างเดียวเออแบบนี้
อืม ถ้าสมมติว่าเราอยากจะแนะนำคุณผู้ชายทั้งหลาย
อืม
ถ้าผู้ชายเขาไม่ support อะ
ในสิ่งที่เราทำใช่ปะ
สมมติเออเพราะเราเจอผู้ชายที่ support เราตลอดใช่ป่ะสมมติว่าเราเจอผู้ชายที่แบบไม่
อ่า
support เราอะแล้วมันจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของเราไหม
ถ้าถามเป็นส่วนตัวลี่เองอะนะลี่จะไม่วินไม่เหวี่ยงอะไรเลยเว้ยแต่ลี่จะเป็น
อืม
feel นิ่งเลยลี่จะลี่จะเก็บข้อเก็บ data เลยอ่ามึงไม่ support กูเรื่องนี้อ่ะไม่เป็นไรเราเป็นแบบอ่ะเราทำของเราเอง
อืม
อ่ะเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เรื่องห้าปุ๊บ
แต่พอระยะยาวมันก็จะมันจะมีความเก็บป่ะ
เราไปเลย
ไปเลยเหรอ
ลี่ไปเพราะลี่รู้สึกว่าเรามีส่งสัญญาณแล้วระหว่างทางเราจะบอกเฮ้ยสมมตินะผู้หญิงอ่ะมันจะมีแล้วว่าเฮ้ยแล้วทำวันนี้เราชอบโชว์ไงเราทำวันนี้นะเราทำวันนี้นะเอ้ยสวยป่ะแล้วผู้ชายแบบเออ
อ่า เออใช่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  เออ อ่ะถ้านิ่งๆอ่ะเออ
เออเออนี่รู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่เราทำหรือเขาไม่ได้สนใจในตัวคุณน่ะ
อืม
นี่ก็รู้สึกว่าเออแบบมันมันไม่มีเหตุผลอะไรที่มันต้องต้องสานต่อเพราะว่าขนาดแค่นี้คุณยังไม่ใส่ใจเลยแล้วในอนาคตต่อต่อไปอ่ะ เรื่องที่มันจะใหญ่ขึ้นอ่ะโอเคกูก็คงเป็นผู้หญิงเดี่ยวลุยเดี่ยวแล้วกูไม่ต้องมีมึงก็ได้ละถ้าอย่างนั้นอะ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นการ
อะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึก
support สาย support นี่เป็นเรื่องสำคัญ
นี่ว่านี่ว่าสำคัญนะไม่งั้นแบบไม่งั้นเราจะมีเขาไว้แบบว่า คู่กันอะค่ะมันต้องด้วยกันมันไม่ใช่ว่าแบบคู่กันแล้วไม่ใช่คนเดียวอะ
อืม อืม
ผู้หญิงมันซับซ้อนค่ะ
<laughs>
เข้าใจไหมคะผู้หญิงมันจะมีความแบบโอเคก็ได้แล้วก็อารมณ์มันสวิงมันอะไรอย่างเงี้ยความเข้าใจนี่สำคัญมากแบบว่าอ๋อช่วงนี้เหรออ๋ออาจจะประจำเดือนมาแหละอะไรอย่างเงี้ยคือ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 แบบถ้าความเข้าใจบวกคู่ไปกับความรักมันนี่ว่านี่ว่าได้นี่ว่า
อืม เออ พยายามเข้าใจเขา
เข้าใจเขานี่เข้าใจว่าแบบมันรักมันรักกันได้อยู่แล้วแต่คือแบบสิ่งที่มันจะอยู่กันนานหรือว่าแบบผู้หญิงจะติดคุณนะมันคือแบบอยู่เข้าใจและอยู่ทนุถนอมเขามากพอไหมอันเนี้ย
อืม อื มเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่
ถูกคู่เลย
อ่ะให้ลิลลี่ฝากผลงาน
ก็ผลงานแสดงน่าจะปีหน้านะคะ <laughs> เพราะปีนี้เขาคงยังแต่ก็คือปีหน้าอัดแน่นอนแล้วก็ฝาก
ธุรกิจทั้งหลายแหละคือมีอะไรอ่ะฮะ
ธุรกิจใช่น้ำพริกเกลลี่นะคะเซนเซนนะคะก็คือเป็นข้าวเกรียบนำเข้านะคะแล้วก็ live commerce นะคะก็คือเราจะเราทำบริษัทไลฟ์ที่เรา co กับแบรนด์ต่างๆแล้วก็ตอนนี้ทำเป็นเหมือนเอเจนซี่ที่แบบว่ารับดูแล creator TikTok creator ด้วยนะคะแล้วก็ทำคาเฟ่ที่
อ่าเข้าใจ ฮะ
นนทบุรี
เหรอ
ใช่มานะที่ตอนนี้เพราะว่าเราจะทำเป็น
เออ
live city อะค่ะคือเราทำแบบว่าเราเราขยายไลฟ์อาณาจักรไลฟ์ใช่ไหมคะแล้วเรารับดูแบรนด์ต่างๆแล้วเราคิดว่าเฮ้ยพนักงานเราอะต้องอยู่ตรงนั้นอะเราต้องมีคาเฟ่ละอะไรอย่างนี้เราจะเป็นคาเฟ่ที่แบบปึ้งที่สุดในนนทบุรี
อ่า อืม อืมอืม เลิศ
เลยอ๋อแล้วก็มี
โอเค
collab แบรนด์ collab แบรนด์กับกางเกงยีนแบรนด์รุ่นหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะกำลังทำโอ้ยพูดได้ไหมวะเนี่ยพูดเลยแล้วกันชุดนอน
อ่ะ จะนอนยังไง
ชุด
เออจะนอนยังไง
ไม่ชุดนอนหน่อยชุดนอนชุดนอนหน่อย
ชุดนอนขอนอนอย่างเงี้ยเหรอ
ชุดนอนขอนอนคือเป็นผ้าดีมาก
อ๋อไม่ใช่ชุดนอนไม่ได้นอน
เพราะว่า ไม่ได้ชุดนอนไม่ได้นอน
ชุดนอนคือได้นอน
ได้นอนแน่นอนคือ
ผัวเมินอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ชุดนอนให้ผัวยังอยู่ด้วย
เพราะว่ามันนุ่มนิ่มมันแบบสบายอยากจะซุกเราอย่างเงี้ยป่ะ
มันลื่นผ้าลื่นผ้าเอ่ยผ้าใดเออใช่แล้วก็อะไรอีกอะกูทำอะไรอีก
นี่ทำเธอเธอทำเยอะมาก จะสร้างบ้านใหญ่เหรอ
เราเราเรา
อะไรกัน
เราอยากจะรีบไปใช้ชีวิตกับคุณสามีละ
แต่มันนะมันเป็นช่วงวัยที่แบบชินเองเขาก็สนุกกับการทำงานเหมือนกัน
ด้วยการแล้วแล้วทุกอย่างที่พูดทำกับพี่ชิมหมดเลยนะ
อืม
ก็เลยก็เลยคิดว่าโอเคมันก็คือวัยที่แบบสร้างตัวแหละอะไรใช่แล้วก็เราทำด้วยกันเรามีกันอยู่สองคนนะพี่มี่ก็คือแบบสร้างทุกอย่างก็ไปด้วยกันทำทุกอย่างไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่ฝากด้วย
ใช่ นะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวจะรอไปงานแต่ง
โอ้ยรอเลยรอเลย
นะ อ่ะขอบคุณมากนะคะน้องลิลลี่ที่มาวันนี้เมาท์มอยสนุกสนานมากๆเทปต่อไปอยากได้ใครอ่ะอ่ะพิมพ์กันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะฝากด้วยแล้วกันนะคะกับรายการมนุษย์ที่เรียกว่าผู้ชายทางช่องอโศกมนตรีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่มี่ค่ะขอบคุณค่ะ